การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติภาวนามยปัญญาก็คือการพัฒนาจิต การฝืนจิตฝืนใจฝืนความรู้สึก ไม่ให้ไหลไปตามโลกไม่ให้ไหลไปตามเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบ โลกธรรมแปดนั่นเองนะคะ เรื่องราวอะไรมากระทบเราก็จะมีสติปัญญาแก่กล้าวินิจวิเคราะห์พิจารณาว่าเรื่องที่เราเห็นนะคะเราจะไปปรุงแต่งอะไรไหมจะด่วนตัดสินใจว่าดีหรือชั่วไหม เรื่องที่เราได้ยินนะคะด่วนตัดสินใจหรือเปล่าหรือมีการโยนิโสมนสิการโอปนยิโกเข้ามาใส่ใจนะคะพิจารณาว่าจะเชื่อจะฟังจะ พูดตามสิ่งที่เห็นไหมนี่นะมันจะเริ่มสำรวมกายวาจาใจผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วจะนำความสงบสุขมาให้ จะไม่มีพิษไม่มีภัยต่อตนเองและผู้อื่นนะ นะคะอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้แล้วถ้าเรามาฝึกอานาปานสติอยู่เสมอถ้าฝึกจริงๆจังๆเนี่ยมันจะเริ่มเห็นกิเลสตัวเองมันจะอายนะ มันจะเริ่มละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปเรียกว่าหิริโอตตัปปะนั่นเอง ผู้ที่เริ่มทำอานาปานสติ จะเริ่มกี่ชั่วโมงกี่วันกันแล้วแต่มันจะเริ่มมีหิริโอตตัปปะละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปจะคิดชั่วก็ไม่กล้าแล้วเพราะมันมีผลจะพูดชั่วก็ไม่กล้าแล้วมันมีผล จะทำชั่วก็ไม่กล้าแล้วนั่นเองมันจะเริ่มสำรวมกายวาจาใจนะคะสำรวม อยู่ในนะสัมมากัมมันโตนะคะ จะคิดจะพูดจะทำเนี่ยจะระมัดระวังมากนะคะเพราะว่ารู้แล้วว่าผลของมันเป็นยังไงหรือว่ากลัวบาปนั่นเองนะคะบาปมันเกิดข้างในจิตใจแล้วนะ มันไม่ใช่ว่าตายแล้วถึงจะต้องไปตกนรกนะมันเกิดขณะที่เราคิดเราพูดเราทำนี่แหละ ถ้าเราอยู่ในสุจริตนะจะคิดดีขึ้นมามันก็เริ่มปลื้มปิติเลยนะ คิดดีคิดเป็นกุศลอยากจะให้ทาน อยากจะรักษาศีลเจริญภาวนามยปัญญาเห็นสมณะแล้วเกิดความรู้สึกเคารพ ผู้ที่เป็นสุปฏิปันโนนะคะเห็นสาวกพระพุทธเจ้าเห็นภิกษุณีภิก แม่ชีหรือนักบวชอะไรทั้งหลายเห็นแล้วเกิดปลื้มปิตินี่แหละเราเริ่มนะคะมีกระแสธรรมเข้ามาข้างในเลยนะ ต้องเป็นผู้ที่มีธรรมก่อนถึงจะรู้สึกอย่างนี้ ถ้าชาวโลกจริงๆแล้วเห็นก็จะ เชื่อตามเหตุการณ์ตามข่าวที่เขาเอาขึ้นมานะคะในโซเชียล ตำหนินักบวชไปหมดเลยนะคะจะนักบวชดีไม่ดีเมาเข่งเลยนะเห็นพระก็ไม่ชอบเห็นชีก็ไม่ชอบเห็นนักบวชไม่ชอบนั่นแหละจิตใจของเจ้าตัวนั้นกำลังอยู่ในอบายภูมิเพราะว่า เอากิเลสของตนเองมาประเมินข้างนอกนะคะ กิเลสตนเองเต็มหัวใจแต่มาประเมินผู้ที่ปฏิบัตินักบวชทั้งหลาย นะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะพอบวชแล้วก็จะเริ่มรักษาพรหมจรรย์คือไม่มีหญิงไม่มีชายแล้วถ้าผู้ที่ปฏิบัติถูกต้องถูกตรงนะ จะไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มี ตุ๊ดไม่มีแต๋วแล้วนะคะจะเป็นกลางนั่นเองเรียกว่าอยู่ในสายมัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายเอกสายอริยมรรคมีองค์แปดสาย นะกลางไม่เอ็นเอียงไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะชัง เพราะกลัวเพราะโง่เขลาอีกต่อไปนะคะแต่จะใช้สติและจิต พิจารณาโยนิโสมนสิการ จะตัดสินใจอะไรก็ ไม่กล้าตัดสินใจเกรงกลัวต่อบาปนะคะต้องพิสูจน์ก่อนนะคะส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องไปพิสูจน์คนอื่นแต่พิสูจน์ตัวเราละเนี่ยตัวเราเองนี่แหละ ย้อนจิตย้อนสติเข้ามาดูในลมหายใจดูเวทนาดูความรู้สึกในจิตใจ ดูเวทนาที่ร่างกายว่าเราเดินยืนนั่งนอนอยู่ในลักษณะ นะถูกต้องถูกตรงไม่สำรวมกายอยู่ไหมนะสำคัญที่สุดนะคะสติสัมปชัญญะคู่กันไป มาดูกายก็อยู่ในส, สถานะเรียบร้อยตามวัยตามกาลเทศะมาดูใจก็ไม่ได้ไปคิดเกลียดคิดแค้นใครแต่จะอยู่ในลมหายใจตลอดเวลาอันนี้เขาเรียกผู้ที่เข้าสู่กระแสอริยะแล้วนะ มันเริ่มมีหิริโอตตัปปะนะคะเกลียดชั่วกลัวบาปไม่กล้าคิดบาปไม่กล้าทำพูดในเรื่องที่ไม่เป็นมงคลไม่กล้าทำในเรื่องที่ไม่เป็นมงคลเข้าสู่หิริโอตตัปปะเต็มร้อยนี่เป็นธรรมของเทพเทวดานางฟ้าเทพบุตรทั้งหลายนะนี่แหละ ใครที่มีหิริโอตตัปปะจะคิดเล็กๆน้อยๆก็ไม่กล้าคิดนะคะมีแต่คิดจะให้นะคะให้อภัย นะให้อภัยให้โอกาสให้เวลาสำคัญที่สุดคนที่ทำผิดกับเรานะคะ ผู้ที่จิตใจฝึกแล้วจะไม่ไปตัดสินใจเขาว่าเขาพูดให้เราเขาว่าให้เราเขาทำให้เราไม่มี แต่จะเห็นเหตุผลทะลุออกไปว่าที่เขาพูดตรงนั้นอาจจะพูดถึงเราจริงนะคะแต่เขาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเขาเพื่อจะเตือนสติอันนี้เรียกว่าผู้ที่เริ่มฝึกปฏิบัติขัดเกลาแล้วมีโอกาสจะเข้าถึงธรรมแล้วนะคะ โดยพระครูบาอาจารย์นะคะที่ ได้ตักเตือนนะคะพูดขึ้นมาตรงๆว่าอ่ะตรงนี้มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนี่นะ ถ้าใครที่เริ่มฝึกนะคะดูจิตดูใจตนเองมันเริ่มจะ เห็นคล้อยตามมาอ๋อคำสอนครูบาอาจารย์ท่านไม่มีอคติกับเราเลย ท่านมีแต่รักปรารถนาดีต่อเรา นะท่านไม่ได้มีจิตลำเอียงที่ท่านพูด นะคะ ว่าให้คนนั้นว่าให้คนนี้นะไม่ได้ว่าเพราะกิเลสแต่ว่าด้วยเหตุผลเพื่อที่จะปราบมารในจิตใจของ นะลูกๆทั้งหลายนี่แหละให้เข้าใจตรงนี้นะ เราต้องฝึกจิตตรงนี้ว่าถ้าเขาไม่ จะเจตนาดีเนี่ยเขาจะไม่มาตักเตือนเราต้องคิดตรงนี้ แต่ที่เราโกรธที่เราแค้นที่เราไปว่าให้คนอื่นตรงนั้นน่ะเรายังมีอคติเพราะเราเกลียดเราชังเรารักเขาเราหลงเขาหรือว่าเรา มีจิตใจที่ไม่สมดุลอันนั้นต้องพิจารณาตัวเองนะ พระพุทธองค์จึงสอนสิ่งที่ดีที่สุดนะคะคือคือประเมินใจตนเองให้รู้ทันกิเลสตนเอง อะไรเข้ามาในหูเนี่ยรีบมาดูจิตของเราว่ามันโกรธมันแค้นมันอะไรไหมถ้ามันโกรธมันแค้นมันกระเพื่อมขึ้นมามาสูดลมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเริ่มหายนะ น้อยใจขึ้นมามาเริ่มสูดลมปล่อยลมมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น แค้นขึ้นมาโกรธขึ้นมาอาฆาตพยาบาท กลับมาอยู่กับลมหายใจสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันจะดีขึ้นตลอดเวลาเลยเห็นแล้วยังอานาปานสติหรือลมหายใจเราต้องมีสติอยู่กับลมหายใจเสมอ อะไรที่มากระทบหูมันจะไม่ ปรุงแต่งแล้วมันจะวางได้ตาไปกระทบโน่นกระทบนี่มันก็จะวางได้ความรู้สึกที่จิตใจนะคะกิเลสอะไรผุดขึ้นมาเราก็จะวางได้อุเบกขาวางเฉยตรงนี้นะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะลูกนะอยู่กับลมเสมอมีลมเป็นเพื่อนร่วมทางอานาปานสัญญามีลมเป็นวิหารธรรมปลอดภัยแน่นอนจะไม่ไปทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วกับใครแล้วนะลูกนะจะไม่สร้างสังขารใหม่ลูกจะปลอดภัยค่ะลมหายใจช่วยได้นะลูกนะ